รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนผมท็อปแท็ปนะครับ สวัสดีทุกคนชาวหนีเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมพาทุกคนมาที่โรงแรมที่มีinspiration มาจาก street food นะครับผมโรงแรมที่นี่ก็ชื่อว่าสามเสน Street Hotel นะครับ พอมาถึงโรงแรมแล้วนะครับเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า welcome drink ครับ แต่ welcome drink ที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นครับ เพราะที่นี่ก็คือชอบนี่ฮะไอติมหลอดนั่นเองครับนี่ถ้าเรียกว่าถ้าเรียกว่าคนที่ เกิดในช่วงยุค เก้าสิบ นะครับผมจะเรียกว่าคุ้นชินกับสิ่งนี้แน่นอนครับผมเด็กๆรุ่นใหม่บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับพูดแล้วแก่เลยว่ะ ครับผมอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะต้องเรียนรู้นะครับว่ามันคือไอติมหลอดเนาะเป็น traditional แบบ street food ของไทยนะครับผมทางต่างชาติเนี่ยชอบมาก ซึ่งที่นี่ก็นำไอติมหลอดนะฮะมาเป็น welcome drink นะครับโอเคครับอร่อยกับไอติมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่นี่กันดีกว่าครับ มา ตอนเข้าครั้งแรกเนี่ยสงสัยมากนี่คืออะไรครับเนี่ยคือ <laughs> สามารถดูหนังกลางแปลงได้ มีกิมมิคที่เรียกว่าที่นี่มีที่เดียว คือผมต้องชักเองนะฮะจริงแล้วอะถ้ามากันสักหกคนอะก็เหมาหมดได้เลย คนละห้าร้อย
ค่ะ
ว้าวว้าวพอมีเวลาสักสองชั่วโมงไหมครับ อร่อย โอเค
ชวบเลย
ครบเลยนะ
<laughs> ชวบเลย
จริงๆอ่ะพยายามงดของหวานอยู่ครับ แต่ผมเห็นแล้วผมก็หยุดไม่ได้ อร่อยมากทุกคน มี voucher ให้ผู้ชมหนีเที่ยวกันนะครับผม
True ดี แทค ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด ข้าวตราฉัตร สะอาดได้ใจ ปลอดภัยได้ตรารับรอง
ครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าหน้าที่ของโรงแรมสามเสน Street Hotel นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะก็
บผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะชื่อผิงค่ะจอมจิตสมพันธ์สาธิตค่ะเป็น
ครับ
sales coordinator ค่ะ
อ่าครับผมคำถามมีคำถามเลยเป็น sales coordinator ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชื่อว่าสามเสน Street Hotel อะครับ
ค่ะเอ่อก็ต้องเล่าก่อนค่ะว่าที่มาของโรงแรมเนี่ยก็คือเป็นการหยิบนั่งร้านจากงานก่อสร้างอะค่ะมาเป็นสร้างเอกลักษณ์ให้กับโรงแรม
อ๋อ
ค่ะก็เอ่อนั่งร้านก็เลยเป็นโจทย์สำคัญที่ช่างสถาปนิกอะค่ะเลือกมา
อ่า
ใช้ในการออกแบบค่ะแล้วก็เอ่อนั่งร้านเนี่ยค่ะมันจะบ่งบอกความเป็นแบบเอ่อ street street ของเมืองกรุงเทพแล้วก็โรงแรมเราค่ะตั้งอยู่ที่เอ่อชุมชนย่านสามเสนด้วยก็เลยเป็นที่มาของสามเสนสตรีท
อืม Street Hotel โอเคครับนอกจากที่บอกว่ามีนั่งร้านแล้วเนี่ยเห็นว่า Welcome Drink หรือของส่วนใหญ่ที่อยู่ในนี้ก็มาจากสิ่งที่เรียกว่า street food ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชาวต่างชาติเขาเขามาเขาว้าวอะไรบ้างเนี่ย
ก็เอ่อที่นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ก็จะเป็นหนังกลางแปลงค่ะใช่
เป็นหนังกลางแปลงโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงหนังกลางแปลงทีหลังครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูห้องก่อนว่าห้องเนี่ยมีกี่แบบอ่าแล้วก็มันโดดเด่นยังไงนะครับโอเคครับพาผมไปได้เลยครับเชิญครับอันนี้คือ
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งที่โดดเด่นในโรงแรมเรานะคะจะเป็นมีการเล่นลูกเล่น graphic design ค่ะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเส้นปั่นพานำพาไปที่ห้องค่ะ
อ่า ก็คืออยู่ห้องไหนก็คือเดินตาม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ไปแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปห้องไหนฮะ
จะไปดูเป็น Superior Room ค่ะ
Superior Room เป็นห้องที่เรียกว่าเล็กสุดเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะนี่จะเริ่มต้นที่ Superior
โอเคฮะตัว Superior Room นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทต่อคืนใช่ไหมครับอืมอ๋อมันคือห้องตะกี้ที่ผมเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเข้าครั้งแรกเนี่ยสงสัยมากนี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น Day Bed ค่ะ
Daybed ก็คือนอนได้
ใช่ ใช่ค่ะในกรณีที่พักเอ่อสามท่านก็สามารถนอนเตียง Day Bed ได้ค่ะคิดเพิ่มเจ็ดร้อยบาท
อ๋อ อ่าก็คือจ่ายเพิ่มเจ็ดร้อยบาทก็คือนอนสามคนในห้องนี้ได้ใช่ไหมครับมีคนมานอน
ใช่ค่ะ ใช่
daybed เยอะไหม
มีค่ะส่วนมากก็จะเป็นพ่อแม่ลูกเงี้ยค่ะ <chuckles>
เยอะใช่ไหม อ่าใช่น่ารักดีนะผมชอบนะสวยดีนี่คือห้องที่เล็กที่สุดซึ่งออกแบบมาน่ารักมาก อ๋อนี่ก็เป็นแบบเรียกว่าชามตาไก่ก็มีความเป็นไทยอยู่สูงมากถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมอ่านี่ก็คือหนึ่งห้องใช่ไหมครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผมถ้าอยากจะเสริมนะฮะเพิ่มหนึ่งคนก็คือเพิ่มเจ็ดร้อยบาทมาอยู่ได้เลยครับตะกี้แอบเข้าห้องน้ำแล้วก็อ่าเขียนว่าอาบน้ำนะฮะ
ใช่ค่ะ ด้านนี้อาบน้ำ
เขากลัวไม่รู้นี่เขาบอกว่าอาบน้ำนี่แล้วก็ตรงนี้เขาออกเขาบอกว่านี่เขาบอกว่า <laughs> เหมือนกลัวไม่รู้ว่าตรงนี้ทำไว้ทำอะไรโอเคครับไร้สาระพอแล้วครับเราไปห้องที่ห้องต่อไปเลยดีกว่าไปดูที่สิ่งที่มีสาระกันดีกว่าครับเชิญนำได้เลยครับห้องต่อไปคือห้องห้องอะไรครับ
ห้อง Deluxe ค่ะ
เชิญครับ
อันนี้จะเป็นห้องไฮไลต์ของเราค่ะ จะเป็นห้อง Deluxe Room
อ๋อนี่คือห้องไฮไลท์ห้อง deluxe ใช่ไหมครับก็คือใหญ่กว่าห้องตะกี้อีกไซส์หนึ่ง
ใช่ค่ะไฮไลต์ ใช่ค่ะไฮไลต์จะอยู่ที่ เอ่อ หนังกลางแปลง เราสามารถเปิดระเบียงออกไปดูหนังกลางแปลงได้เลยค่ะ
อ๋อหนังหนังกลางแปลงที่บอกคือตรงนี้เหรอครับอ่านี่ก็เป็นหนังกลางแปลงก็คือเฉพาะห้อง deluxe นะครับผมสามารถ
ใช่
จะสามารถดูหนังกลางแปลงได้ก็คือห้องปกติที่ดูไม่ได้แล้วก็นี่มีเรียกว่ามีสิ่งที่เรียกว่าแบบ
ใช่
private balcony ให้เลยในการดูหนังกลางแปลงตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าห้ามกระโดดครับแล้วไม่มีคนกระโดดแล้วเหรอครับ
ใช่ <chuckles> ไม่มีค่ะ <chuckles>
ล้อเล่นล้อเล่นครับปกติหนังกลางแปลงนี้จะเปิดช่วงกี่โมงครับ
จะเปิดช่วง หกโมงครึ่ง ถึง สี่ทุ่มครึ่ง ค่ะ
หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนี่คือทุกวันป่ะฮะ
หนัง ใช่ ทุกวันค่ะ ยกเว้นวันที่ฝนตก
อย่างวันนี้ฝนตกครับก็เลยอดดูนะครับผมเสียใจจัง <sighs> นอกจากนี้ตรง balcony เนี่ยมันมีกิมมิคที่เรียกว่าที่นี่มีที่เดียวอ่าก็คือไอ
อ่า ใช่ค่ะ เราสามารถสั่งอาหารขึ้นมาได้เลยค่ะ โดยการชักรอกผ่านสลิงค่ะ
คือผมต้องชักเองเหรอฮะคือผมต้องชักเองเหรอฮะ
อะ พนักงาน <chuckles>
อ๋อโอเคผมก็นึกว่าผมต้องมานั่งชักขึ้นมาเองอ๋อไม่โอเคพนักงานชักก็คือเดี๋ยวถ้าเราสั่งข้าวอะไรเงี้ยฮะเขาก็จะเอามาวางตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเผื่อกล้องไป insert นะวางตรงนี้แล้วเขามันก็จะขึ้นมาเลยที่เราไม่ต้องเปิดประตูประตูห้องเลยกลิ่นไม่เหม็นด้วยกินตรงนี้เลยใช่ไหมกินได้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ได้
แล้วถ้าจะเก็บจานนะครับ
ก็ อ่า เอาลงไปที่เดิม <chuckles>
วางไว้ที่เดิมเขาเก็บให้โอ้โหเฟี้ยวครับซึ่งนี้เป็นห้องเรียกว่าลำดับที่สอง
ใช่ค่ะเป็นห้อง
ของทั้งหมด
Deluxe ใช่ค่ะ
อ่า deluxe นะครับผมราคาห้องห้องนี้ราคาที่
อยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ
สองพัน บาทต่อคืนไม่แพงนะแล้วถ้าจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งอ่ะ
ใช่ ห้อง Deluxe จะพักได้ สอง ท่านค่ะ เพราะว่าห้อง Deluxe จะไม่มี Daybed เหมือน
อ่าก็คือห้องนี้บังคับนอนได้แค่สองคนก็คือนอน balcony แทน
Superior ค่ะใช่ จะเป็นบัลคอนีแทนใช่ ใช่
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ขอโทษโอเคครับผมซึ่งวันนี้ฮะทางหนีเที่ยวกันนะครับผมมี voucher ให้ผู้ชมของรายการติดตามข้อมูลข่าวสารที่ Facebook กับ ไอ จี นะครับใครอยากได้ voucher นะฮะก็ไปติดตามกันโอเคไปห้องต่อไปกันเลยครับเราปีนขึ้นทางนี้ได้ไหมฮะ
<chuckles>
ไม่น่าได้นะครับ ตอบเองก็ได้ครับ โอเคครับ
ครับแล้วก็มาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วครับ ห้องนี้คือห้องสวีทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้องสวีท
โอ้ห้องสวีทใหญ่ที่สุดเลยลืมปิดประตูสักครู่ครับขอโทษครับอ่าโอเคปิดประตูเรียบร้อยครับผมห้องอ่าห้องน้ำเป็นเรียกว่า his and her แบบอ่าเรียกว่าอะไร his and her ด้วยเนาะห้องน้ำก็มี
ใช่ค่ะห้องนี้ก็จะกว้างกว่าปกติใช่ค่ะ
ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยอันนี้ก็คือเหมาะมากห้องนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้องนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
สองพันห้าร้อยบาท
ใช่
บวกอีกห้าร้อยเองอ่ะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้คุ้มกว่านะ
<chuckles>
ทุกคนก็คือจะมาทั้งทีก็เอาห้องที่แพงที่สุดไปเลยเนาะซึ่งห้องนี้ก็เป็นเหมือน combination ของทุกห้องรวมกันเพราะมี
ค่ะ ห้องนี้ก็มี Daybed เหมือนกันใช่ค่ะ
มี daybed ด้วยหมายความว่าก็นอนสามคนได้ปะนอนได้กี่คน
นอน สาม คนได้ค่ะห้องนี้
นอนสามคนได้ตรงนี้มีอีกที่นึงเรียกว่าถ้ามาในครอบครัวใหญ่แล้วก็แบบคุณพ่อคุณแม่คุณลูกผมว่าห้องนี้คุ้มที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็คือจ่ายเพิ่มเจ็ดร้อยบาทต่อคนปะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมครับผมซึ่งห้องนี้ไม่มี balcony เนาะ
ใช่ จะเป็น Daybed แทน
อ่า จะเป็น daybed แทนครับผมก็คือเรียกถ้าใครอยากไปดูหนังกลางแปลงเนี่ยตรงทางบันไดฮะเขาจะมี balcony ไว้ให้ครับ
อ่าใช่ค่ะห้องที่ไม่มี balcony สามารถลงไปชมหนังกลางแปลงด้านล่างได้เหมือนกัน
อ่าครับดูตรงไหนก็ได้ที่ดูได้เลยครับผมโอเคซึ่งห้องที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับคือห้องที่
ใช่ <chuckles>
top สุดของที่นี่แล้วนะครับผมราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับนอกจากนั้นเมื่อกี้ตอนผมเดินมาผมเห็นทางที่เขียนว่า dorm
ใช่ค่ะ
dorm คืออะไรฮะ
อ่า จะเป็นเตียงรวมค่ะ
เตียงรวม
ใช่ จะเป็น Bunk bed
เหมือนแบบเหมือนแบบเอ่อ backpacker อะไรอย่างงี้ป่ะที่นอนกันหลายๆคนอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคฮะงั้นห้องนอนก็คือเป็นเหมือนห้องแบบ backpacker เฮ้ยเตียงนุ่มเหอะจริงแล้วอะถ้ามากันสักหกคนอะก็เหมาหมดได้เลย
ค่ะ
เราต้องกินพิถีพิถันแค่ไหนครับรายการนี้ <laughs> มองนี่สิ่งแรกเลย <laughs> อร่อยมากทุกคนมี voucher ให้ผู้ชมหนีเที่ยวกันนะครับผม
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริก ลองเลย
เชิญนะครับ
นี่ก็จะเป็นห้อง dorm ค่ะ
ห้องนอนก็คือเป็นเหมือนห้องแบบ backpacker แล้วก็นอนรวมกับคนอื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่สถานที่นี้คือเท่าที่ผมรู้แยกชายหญิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมีแยกชายแล้วก็หญิง แล้วก็มี dorm รวมก็มีค่ะ
เฮ้ยเตียงนุ่มเหอะ
<chuckles>
อ่าก็คือข้างในเนี่ยก็มี เรียกว่าอะไรอ่ะอุปกรณ์ชาร์จชงชาร์จแบตครบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีกฎว่าแบบเอออยู่ในห้องเนี่ยห้ามทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็จะมีล็อกเกอร์ให้ใช่ไหมข้างนอก
ค่ะมีล็อกเกอร์แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านนอกใช่
อ่ามีล็อกเกอร์ห้องน้ำห้องน้ำแล้วก็แยกชายหญิงให้นะครับผมโอเคฮะแล้วอย่างเงี้ยฮะต่อเตียงนี่คิดราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ห้าร้อย บาทต่อคืน
ห้าร้อยบาทต่อคืนโอ้ชิลมากเลยนะจริงๆแล้วอะถ้ามากันสักหกคนน่ะก็เหมาหมดได้เลยคนละห้าร้อยใช่ไหมก็เออก็คุ้มซึ่งก็ข้างนอกก็เป็นแบบ
<chuckles> ค่ะ
Open Area ก็สามารถดูหนังกลางแปลงได้เช่นเดียวกันโอเคครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นทั้งหมดแล้วเนาะของโรงแรมนี้ที่มี
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับนอกจากห้องแล้วนะฮะได้ยินว่าที่เนี่ยอาหารอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองไปชิมได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูห้องอาหารกัน
อยู่ข้างล่างใช่ไหมโอเคครับเออแล้วคนที่นอนอย่างเงี้ยได้กินข้าวไหม
ใช่ค่ะ ได้สิคะ <chuckles>
มีมีมี voucher กินข้าวด้วยใช่ไหม
อ๋อ มีค่ะ <chuckles>
อ่า โอเคนึกว่าต้องจ่ายค่าข้าวเพิ่ม <laughs> ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับอันนี้คุณโอเล่ก็เป็นเรียกว่าเป็น head chef ของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็คือเป็น head chef ของ samsen Street Hotel เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
และที่นี่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ฮะมันเรียกว่าอะไรฮะเรียกเป็นห้องอาหารชื่อว่าอะไรครับ
ห้องอาหารของเราชื่อสามเสนสตรีทรีสอร์ท
สามเสน Street Restaurant ก็คือตามชื่อเลยใช่ไหมครับผมแล้วสิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ฮะเป็นอาหารประเภทอะไรครับเนี่ย
Street Restaurant ครับ ครับผม ของเราทำเป็นฟิวชั่นของเราเนี่ยโดยปกติเมนูของเราเนี่ยจะมีทั้งเมนูไทยปกติ
อ่า
แล้วก็เมนูยุโรปซึ่งเป็น special สำหรับลูกค้าตามที่เห็นนี้ครับผม้
โอ ต่างชาติเยอะไหมครับมาทานที่นี่
ต่างชาติของเราก็ปกติลูกค้าเราเป็นต่างชาติอยู่แล้ว
เป็นต่างชาติอยู่แล้วโอเค
ใช่ เริ่มจานแรกเลยจานนี้นะครับจะเป็นชื่อว่า Trio Mini Burger นะครับผมโดยจะประกอบด้วยเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่ในหนึ่งเดียว
อืม ในหนึ่งเดียวแล้วซอสต่างๆนี่เหมือนกันไหมครับ
ครับ ครับ ซอสของเราจะเป็นสูตรพิเศษที่ทำขึ้นมาเป็น spicy แต่ว่าเหมือนกันทั้งสามรสครับผมจะไม่ต่างกันครับผม
อ่าก็คือมีใส่ความเป็นไทยเข้าไปด้วย
ใช่ครับจะมีความเผ็ดนิดๆครับผม
เผ็ดนิดนึงนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสีสันสวยงามมากแล้วก็ตกแต่งมาสวยมากอันนี้คือสิ่งที่จะออกมาปกติเวลาสั่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเบอร์เกอร์ครับผม
โอ เคครับผมแล้วก็ตัวนี้ผมเดาว่าเป็น fish and chips
ใช่ครับ fish and chips จานนี้จะเป็น
ใช่ไหมฮะ
fish and chips นะครับแต่ที่เราใช้เป็น sea bass นะครับเป็นปลากระพงสด
เป็นปลาเป็นปลา sea bass sea bass คือปลากระพงสดใช่ไหมครับก็
ๆใช่ใช่
deep fry เนาะ
มา ครับผม deep fry
อ่าแล้วก็ทากับซอส
ทานกับซอส tartar spicy mayo ส่วนตัวนี้ไม่ใช่มันอ่าธรรมดานะครับเป็นมันทาโร่เป็นมันเหลือง
อืม มันหวานอะไรงี้เหรอครับอ๋อร้านญี่ปุ่นหู
ของญี่ปุ่นใช่ใช่ทอดเราจะทำมาแทนเลยครับผม
น่ากินเลยครับอันนี้
จะตัดตัดความรสชาติของปลาเพราะว่าเราจะบีบมะนาวด้วยแล้วก็มีความหวานของใช่ใช่
หวานนิดนึงด้วยอ่าก็จะกลมกล่อมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็เป็น
ครับ อันนั้นจะเป็น fresh strawberry tart อันนี้ทำใหม่ทุกวันนะครับ
ทำใหม่ทุกวัน
ทำใหม่ทุกวันทำทำขึ้นขึ้นทาร์ตเองไม่ใช่เป็นเอาซื้อแม่พิมพ์ทาร์ตอะไรมาไงคือขึ้นทาร์ตเองทำเองสดๆครับ
อ๋อขึ้นทาร์ตเอง คือครั้งแรกตอนผมเดินมาเนี่ยผมผมมองนี่สิ่งแรกเลย
แล้วก็สตรอเบอรี่สดใหม่ทุกวัน
สตรอเบอรี่สดครับผม
ครับ ครับ
ได้เคลือบไหมครับเนี่ยน่ากิน
คือซอสสดๆเลยไม่ไม่ต้องเคลือบเลยทำวันต่อวันเลยใช่
ซอสสดๆเลยคือเพิ่งทำเสร็จตะกี้เลย โอเคครับผมวันนี้ที่เรามาโชว์ก็คือเป็นอาหารสไตล์แบบยุโรป
ครับ
European เนาะ
ใช่ครับ
ที่นี่มีอาหารไทยด้วยไหมฮะ
ที่นี่มีอาหารไทยครับเพราะว่าในพื้นที่เนี้ยที่ลูกค้ามาเนี่ยบางท่านอยากมาทานอาหารไทยเราก็มีอาหารไทยด้วยครับผม
อยากมาทานอาหารไทย แล้วอย่างอาหารไทยที่นี่ที่เป็นแบบตัว top ๆอย่างเงี้ยคือมีอะไรบ้างฮะ
เราทำผัดไทยกุ้งให้ลูกค้าด้วยผัดไทยกุ้ง
อ่าผัดไทยกุ้งก็เป็นเรียกว่า popular เมนูของต่างชาติ
ใช่ผัดไทยกุ้งมัสมั่นไก่เราก็ทำ
อ่าโอเคก็คือสิ่งที่ผมเห็นตรงนี้ก็คือเป็นเป็น list อาหารไทยเนาะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าพร้อมแล้ว
อยากทานเนื้อหรือไก่ก่อนทานเนื้อก่อนสีดำ
ผมทานเนื้อครับ สีดำคือเนื้อนะครับผมอ่าผม
<laughs> ครับผมปรุงให้ครบหมดแล้ว
ผมตาม traditional ของเขาต้อง
ทำใช่ใช่ต้อง
อ่า
บุ๊บสองคำหมด
ฮะ
<laughs> เพราะว่ามันชิ้นเล็กไง
กินยังไงสองคำให้หมดเราต้องกินพิถีพิถันแค่ไหนครับรายการนี้ <laughs> ถ้าผมอยู่บ้านผมก็จะหั่นเทียนิดกินอร่อยเนื้อมันไม่แห้งแล้วตัวซอสก็เข้ากันดีครับผม
เนื้อนี่เอามาทำเองเราสั่งเป็นชิ้นเป็น fillet tenderloin แล้วก็เซอร์ลอยมา
มาบดกัน
chop ๆๆมาบดรวมกันเลย
ไปไก่เลยครับอร่อยครับ
เราทำเองทุกขั้นตอน
ก็คือทุกอย่างตรงนี้คือทำเองหมดเลย
ใช่แป้งเราก็ตีขึ้นเองเลย
มันไม่ใช่ไก่ธรรมดาใช่ไหมครับ
มีซอสต่างๆที่เราเตรียม
อยู่ข้างในไก่
ใช่
อืม
ก็คือแต่ละแต่ละเบอร์เกอร์เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของซอสต่างๆด้วยปรุงรสเรียบร้อยครับผมเราอยากให้มันจบในในชิ้นเดียวเลยไม่ต้องไปปรุงเพิ่ม
อืมครับ อุ๊ย คือรสชาติมันแตกต่างเพราะเพราะว่าความหวานของแบบรสชาติของเนื้อไก่อะครับมันก็ต่างมันก็ต่างกับเนื้อเนาะ
ครับ
อุ๊ยอธิบายยังไงดีอะแต่
ขอบคุณครับ
มันมีความล้ำลึกแล้วก็อร่อยอะปกติไม่ค่อยไม่ค่อยชอบทานเบอร์เกอร์แต่อันนี้ทานอร่อยมากจริงๆก็อยากทานชิ้นนี้นะแต่เก็บท้องไว้ดีกว่าตัวนี้คือโมจิโต้ป่ะครับ
ครับ ครับ ใช่โมฮิโต้อันนี้จะเป็นเลมอนครับเป็นมะนาวแล้วก็สะระแหน่สดๆ
อ่า
ตำพร้อมกับ
ไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ
น้ำตาลสด ไม่
ไม่แน่ใจครับผม
ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือรัม
มีแอลกอฮอล์ไหมไม่มีเป็นม็อกเทล
แค่ใส่สองช็อตเอง
เอาละปกติเป็นคนชอบกินโมจิโต้มากผมชอบความมะนาวความสะระแหน่อร่อยครับ
ลงตัวครับ
ลงตัวครับผม
มัน refresh refresh
ใช่ครับต่อไปก็เป็น fish and chips แต่พิเศษตรงที่ว่า
ผม fish and chips จะใช้มันญี่ปุ่นเป็นทาโร่
เป็นมันญี่ปุ่น
ตัวนี้จะเป็น spicy mayonnaise อันนี้จะเป็นทาท่า
ซอส garlic รสชาติ garlic เข้มข้นมากครับหืมกลมมันกลมกล่อมอ่ะเฮ้ยอาหารอร่อยมากเลย ผมว่าเทปหน้าต้องเอาพี่ฟุกมาครับมามาช่วยอธิบายว่าวิธีการ อธิบายอาหารต้องเป็นยังไงแต่ผมผมกินได้แค่ว่าอร่อยดูจากหน้าได้รู้ก็รู้แล้วครับว่าอันไหนอร่อย
ครับ
อร่อยครับเหมาะกับเหมาะมากเลยอ่ะเนื้อปลาก็ดีความกรอบก็กำลังดี นี่ฮะ
อันนี้จะออกออกเป็นมันหวาน ทาโร่มันหวาน ก็ทอดข้างนอกให้มันกรอบนิดนึงข้างในมันก็นุ่มเพราะว่าโดยมันมันทอดนานไม่ได้ฮะตัวนี้มันสุกเร็ว มันไม่เหมือนเอ่อ potato ตัวนี้
อืมอร่อยมากเลยอ่ะเออผมเพิ่งเคยเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่เคยกินมันหวานกับแบบ
ถ้าทอดนานเดี๋ยวมันเละ
fish and chips ว้าว้าพอมีเวลาอีกสักสองชั่วโมงไหมครับ อืม อร่อย โอเค ว่าทาร์ตสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทาร์ตทาร์ตสดสตรอเบอรี่ครับ
ทาร์ตสดสตรอเบอรี่
เราตีแป้งขึ้นเองทุกขั้นตอนทำเอง
อืม ก็คือทำเองทุกขั้นตอนที่โรยโรยอยู่นี่คืออะไรฮะ
ขึ้นเองเลย ใช่ พิตาชิโอนะครับผมเป็นอิตาเลียนพิตาชิโอ
พิตาชิโอนะ อิตาลีพิตาชิโอด้วยมันต่างจากพิตาชิโอทั่วไปยังไง
ครับ อันนี้เป็นอิตาเลียนพิตาชิโอมันจะออกมันแล้วมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของพิตาชิโอ จะหอมแบบขึ้นจมูกหน่อย texture ของมันครับ
อืม อืมอืมอืมครับ เราต้องกินยังไงฮะหั่น
ชวบเลย
ทุบเลยนะ
<laughs> ชวบเลยแล้วก็กินเลย ข้างในก็จะเป็นเป็นครีมชีสนะอ่าข้างในเป็นครีมชีสนะ อ่า เราไม่ได้เอาครีมชีสไปอบนะเราอบแค่ทาร์ตออกมาแต่ความสดของมันก็คือเป็นตัวชีสและสตรอเบอรี่และซอสของมันเองมันจะได้ความสด
อุ้ยอร่อย จริงๆอ่ะพยายามงดของหวานอยู่ครับแต่ผมเห็นแล้วผมก็หยุดไม่ได้ ครีมนี่ก็อร่อยมาก อร่อยมากครับซอสก็มาทำมาจากสตรอเบอรี่เหรอครับ
ไหนครับ
อันนี้คือทำมาจากสตรอเบอรี่สดเลยป่ะฮะ
ทำทำจากสตรอเบอรี่สดเคี่ยวเองเขย่าเคี่ยวเคี่ยว
เคี่ยวเองด้วย จุ๊บไม่หวานไปน้องว่าอร่อยจัง
ครับ สังเกตว่าสตรอเบอรี่สดแล้วก็ซอสสตรอเบอรี่มันจะเป็น มันจะรสชาติใกล้เคียงกันมากเพราะมันเป็นตัวเดียวกันที่มาล็อตเดียวกันแล้วก็เอาไปทำซอส
ครับ อ่ามันเลยเข้ากันใช่ไหมครับอร่อยมากทุกคน
ใช่
อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมเรียกว่าเป็นสามจานที่ ผ่านมาเร็วมากเพราะว่าอร่อยทุกจานไม่โม้ไม่อวยอร่อยจริงก็ขอบคุณเชฟโอเล่มากเลยครับผมที่แบบสละเวลามา
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
ทำอาหารให้พวกผมกินผมรู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณมากแล้วก็อร่อยมากจริงๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็ถ้าใครนะฮะที่อยากจะลองมาทานนะครับก็มาได้นะครับ walk in มากินได้ไหม
ได้แน่นอน ครับยินดีครับยินดีครับ
walk in มากินได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เปิดถึงกี่โมงนะฮะ
เปิดจนถึงสี่ทุ่มครับ
อ่าเริ่มเปิดตอนเช้ากี่โมงครับ
เปิดเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าเบรคฟาสต์เลยครับ
หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับอร่อยจริงอร่อยจริงไม่โม้ไม่โม้ ครับขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรอดูหนังกลางแปลงแล้วกันครับตอนนี้เหมือนเขาอุ๊ยเขากำลังจะเปิดแล้ว
ครับยินดีครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับก็คือหนังกลางแปลงจะเปิดตอนประมาณหกโมงสี่ทุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีสองเรื่อง
อา มีสองเรื่องโอเคครับวันนี้เป็นเรื่องอะไรทราบไหมครับ
ครับ วันนี้เป็นวันนี้แต่ละวันเนี่ยเอาจริงๆก็คือลูกค้าสามารถ request หนังที่ตัวเองชอบด้วย
อ๋อก็คือ request ได้ด้วยว่าอยากดูอะไรแล้วจะไม่ตีกับห้องอื่นเหรอครับ <laughs> ฉันจะดูนี่ฉันจะดูนี่
<laughs> request ได้เลยเอ อ คือใครขอก่อนได้ก่อนใครขอก่อนได้ก่อนเขาจะไปลงที่กระดานก่อน <laughs> ครับ
อ๋อใครของก่อนได้ก่อนโอเค อาโอเคน่ารักมากน่ารักมากโอเคครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับเก็บพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ไปเจอที่หนังกลางแปลงนะครับครับผมและที่คนเห็นอยู่นี้นะครับก็คือกิมมิคครับของโรงแรมสามเสน Street Hotel นะครับก็คือหนังกลางแปลงนี่เองครับก็คือคนที่มานอนที่นี่เนี่ยก็สามารถลงมาดูหนังได้ว่ายน้ำดูหนังหรือนั่งข้างบนดูหนังก็ได้นะครับนี่เรียกว่าเป็นกิมมิคที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วก็ที่นี่พิเศษที่สุดครับสำหรับใครนะฮะชาวหนีเที่ยวกันทั้งหลายนะครับที่อยากจะลองมาพักที่นี่นะครับผมร่วมสนุกง่ายๆครับตรงนี้ครับผมอ่าไปติดตามข่าวสารได้ครับใน Facebook ก็ ไอ จี นะครับวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มาดูผมนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับคุณพี่ฟุกนะครับที่ให้โอกาสนะครับให้ท็อปแท็ปมาเป็นเออพิธีกรที่นี่นะครับคราวหน้าเนี่ยอยากไปทะเลครับผมอยากไปล่องเรือดำน้ำดูปะการังครับ <laughs> เป็นไปได้ก็ดีครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่เทปหน้าครับ
ที่พักที่นี่ครับผมอยู่บนเกาะส่วนตัวกลางแม่น้ำเจ้าพระยาศาลาบางปะอินครับโอ้โหผมยอมรับครับว่าผมเป็นผู้ชายติดอ่างครับเห็นอ่างไม่ได้ครับผมต้องลงตลอดเลยครับผมรวมถึงโต๊ะห้องฟรีมาให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ